สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนในหนังสือ Grammar Clever English 6 นะคะ เราจะไปเรียนในเรื่องของ Present Simple Tense นะคะ ก็คือปัจจุบันนั่นเองนะคะ โครงสร้างของรูปประโยคบอกเล่าก่อนนะคะ ประธานบวกกริยาช่องที่ 1 ค่ะ หรือว่า subject บวก verb 1 นั่นเองค่ะ อันนี้คือโครงสร้างของประโยคบอกเล่านะคะ เราจะใช้ present simple tense เมื่อข้อที่ 1 ค่ะ เราต้องการสื่อสารถึงสิ่งที่เป็นความจริงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น The sun rises in the east ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เราต้องการสื่อสารถึงสิ่งที่เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น She feel good today ข้อที่ 3 ค่ะ เราต้องการสื่อสารถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น They always get up at 6 o'clock. I sometimes play tennis after school. คำที่แสดงความถี่ของการเกิดเหตุการณ์ที่เราพูดถึงนะคะ ในรูปของ present simple tense นะคะ เด็กๆ ถ้าเราเห็นคำเหล่านี้อยู่ในประโยคนะคะ นั่นแสดงว่าประโยคนั้นเป็น present simple tense ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น always เสมอเสมอ usually เกิดขึ้นเป็นประจำตามปกติ sometimes บางครั้ง often บ่อยๆ rarely นานๆครั้ง every day ทุกๆวัน every week ทุกๆสัปดาห์ every month ทุกๆเดือน every year ทุกๆปี แล้วก็ every morning ทุกๆเช้านะคะ จะสังเกตว่าคำเหล่านี้นะคะ always usually sometimes often rarely นะคะ ถ้าอยู่ในประโยคนะคะ แสดงว่าประโยคนั้นอยู่ในรูป present simple tense นะคะ นอกจากคำที่แสดงความถี่แล้วนะคะ นักเรียนก็ยังมีคำว่า every ค่ะ every ต่างๆ every day every week every month every year แล้วก็ every morning นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะหลักในการสร้างประโยค present simple tense ในรูปประโยคบอกเล่าก่อนนะคะนักเรียน นะในข้อที่1นะคะเราจะใช้กริยาช่องที่1ในรูปของ present simple tense ค่ะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะคะมีมากกว่า1หรือว่าเป็น I you we they นะคะกริยานะคะจะไม่เติม s ค่ะคำกริยาจะไม่เติม s นะคะ s es หรือว่า ies นั่นเองนะคะ แต่ถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะคะหรือว่า he she it นะคะคำกริยานั้นจะต้องเติม s es หรือว่าเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นั่นเองค่ะ ในประโยคอาจมีคำวิเศษนะคะหรือว่า adverb นะคะแสดงความถี่ของการเกิดเหตุการณ์นั้นๆนะคะตามที่คุณครูบอกไปในสไลด์ที่ผ่านมานะคะถ้าเราเห็นคำเหล่านั้นนะคะ นั่นหมายความว่า ประโยคนั้นอยู่ในรูปของ present simple tense นะคะทวนอีกหนึ่งรอบนะคะโครงสร้างของประโยคบอกเล่าก็คือประธานบวกกริยาช่องที่1นะคะ subject บวก verb 1นะคะ เราจะใช้กริยาช่องที่1เท่านั้นนะคะถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะคะหรือว่า I you we they นะคะ คำกริยาตรงนี้นะคะเราจะไม่เติม s es หรือว่าเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es แต่ถ้าประธานตรงนี้นะคะนักเรียนเป็นเอกพจน์นะคะ มีแค่คนเดียวนะคะหรือว่า he she it นะคะ คำกริยาตรงนี้นะคะเราก็จะต้องเติมนะคะเติม s es แล้วก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นั่นเองค่ะนะคะในประโยคจะมีคำวิเศษที่แสดงความถี่ของการเกิดเหตุการณ์นั้นๆด้วยนะคะอันนี้คือรูป present simple tense ในประโยคบอกเล่าค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะฝึกทำตัวอย่างไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ She often a movie in the evening คำกริยาที่เขาให้มาก็คือคำว่า see นะคะที่แปลว่าเห็นนะคะอันนี้เป็น verb ช่องที่1นะคะ เมื่อเราทราบแล้วว่ามันมีคำว่า see เป็นคำกริยานะคะเราก็ไปดูประธานของประโยคนะคะคือคำว่า she ที่แปลว่าเธอหรือหล่อนนะคะประธานเป็นเอกพจน์นะคะนักเรียน ถ้าประธานเป็นเอกพจน์คำกริยาตรงนี้นะคะเด็กๆเราก็จะต้องเติม s es หรือว่าเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ใช่ไหมคะดังนั้นประธานเป็นเอกพจน์คำว่า see ที่เป็นคำกริยาเราก็จะเติม s แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนไปดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ They football every day นะคะคำกริยาที่เขาให้มาก็คือคำว่า play นะคะ เป็น verb ช่องที่ 1 ค่ะ เราก็ไปดูประธานของประโยคนะคะเด็กๆ ประธานของประโยคคือคำว่า they แปลว่าพวกเขาค่ะ they แปลว่าพวกเขานะคะ มาเป็นพวกเลยนะคะ นั่นแสดงว่าประธานเป็นพหูพจน์นะคะ เมื่อประธานเป็นพหูพจน์นะคะคำกริยาที่จะเอามาเติมนะคะ ก็คงรูปเดิมไว้นะคะ ก็จะได้ว่า they play football every day ค่ะ จะสังเกตตรงที่ประธานของประโยคนะคะ ย้ำนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์คำกริยาจะต้องเติม s es หรือว่าเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ I U V they นะคะ กริยานะคะ เราจะไม่เติมอะไรใดๆลงไปนะคะ ให้คงรูปเดิมไว้นะคะเด็กๆ ทีนี้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า 78 ค่ะ ในหน้า 78 เป็นแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ เขาบอกว่าใส่กริยาให้ถูกต้องในรูปของ present simple tense นะคะ ไปดูข้อที่ 1 กันค่ะ The sun in the west เขาบอกว่า set นะคะพระอาทิตย์นะคะมีแค่ดวงเดียวนะคะนักเรียนมีเพียงสิ่งเดียวแล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่าพระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตกนะคะคำว่า set นะคะเราก็จะต้องเติม s นะคะก็จะได้ว่า the sun set in the west นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ the tigers แล้วก็ fast นะคะคำกริยาที่เขาให้มาก็คือคำว่า run ค่ะ นักเรียนก็ไปดูที่ประธานของประโยคนะคะ ประธานของประโยคก็คือคำว่า the tigers นะคะ แต่ว่า tigers มันเติม s นะคะ แสดงว่ามีเสือหลายตัว ประธานเป็นพหูพจน์นะคะ ดังนั้นคำกริยาเราก็คงรูปเดิมไว้นะคะ เด็กๆก็จะได้คำว่า run นะคะ The tigers run fast นะคะ ต่อไป number 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะคำกริยาที่เขาให้มาก็คือคำว่า brush นะคะ Nat brush his teeth every morning ใช่ไหมคะ แต่ว่าประธานของประโยคคือนัทคนเดียวนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์นะคะคำกริยาที่เอามาเติมนะคะ มันลงท้ายด้วย ss ในกรณีที่การเติม s es หรือว่าเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ คุณครูได้สอนไปแล้วเมื่อคลิปที่ผ่านมานะคะ ในเมื่อคำกริยานี้นะคะ ลงท้ายด้วย ss นะคะ เราก็เติม Es เข้าไปนะคะ ก็จะได้ว่า Nat brushes his teeth every morning นะคะ ต่อไป number 4 ค่ะ คำกริยาที่เขาให้มาคือคำว่า work นะคะ We at the zoo นะคะ ประธานเป็น we นะคะ ประธานเป็นพหูพจน์ I U V they นะคะคำกริยาที่เราจะมาตอบนะคะ ก็คงรูปเดิมไว้นะคะ ในข้อที่ 4 ก็จะได้ว่า we work at the zoo แบบนี้นะคะเด็กๆ เราสังเกตที่ประธานของประโยคนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะคำกริยาที่เขาให้มาคือคำว่า play นะคะ ประธานของประโยคคือคำว่า the children children แปลว่าเด็กเด็กเด็กหลายคนก็ได้นะคะ a child แปลว่าเด็กหนึ่งคนนะคะ a child เด็กหนึ่งคน children แปลว่าเด็กหลายคนนะคะ ประธานเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นคำกริยานะคะ ก็คงรูปเดิมไว้ก็คือคำว่า play นะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปดูข้อที่ 6 นะคะ The child ค่ะ เด็กหนึ่งคนนะคะ every night แต่คำกริยาที่เขาให้มาก็คือคำว่า cry ที่แปลว่าร้องไห้นะคะ ประธานเป็นเอกพจน์มีแค่คนเดียวคำกริยา ก็จะต้องเติม s es หรือว่าเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะเด็กๆคำว่า cry นักเรียนก็เปลี่ยน y เป็น i ก่อนแล้วค่อยเติม es นะคะ เหตุผลก็คือประธานเป็นเอกพจน์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ She often a movie in the evening ให้คำว่า she มาดังตัวอย่างเลยนะคะ ประธานเป็น she นะคะ เอกพจน์นะคะคำกริยาก็เลยจะต้องเติม s นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ number 8 นะคะคำกริยาที่เขาให้มาก็คือคำว่า write ที่แปลว่าเขียนนะคะ ประธานเป็น I ค่ะ I U V they คำนามพหูพจน์ใช่ไหมคะ ประธานเป็นพหูพจน์ไม่ใช่คำนามนะคะ ขอโทษทีค่ะ ประธานเป็นพหูพจน์ I U V they นะคะ ดังนั้นนะคะคำว่า write เราก็คงรูปเดิมไว้นะคะ เด็กๆ ก็จะได้ว่า I sometimes write a poem นะคะ Number 9 ค่ะ เราไปดูคำกริยาก่อนนะคะคำว่า wash นะคะ ลงท้ายด้วย sh ด้วย แต่ว่าเรายังเติมไม่ได้ เราต้องไปดูที่ไหนก่อนคะเด็กๆ ไปดูที่ประธานของประโยคก่อนนะคะ ก็คือคำว่า he นะคะ ประธานเป็นเอกพจน์ แน่นอนว่าคำว่า wash นะคะ ลงท้ายด้วย sh อย่างเงี้ย เราก็เติม es นั่นเองก็จะได้ว่า he washes his car by himself นะคะ ต่อไป number 10 ค่ะ ข้อที่ 10 นะคะคำกริยาที่เขาให้มาก็คือคำว่า write นะคะ ประธานเป็น she เห็นไหมคะ ดังนั้นคำกริยาเราจะต้องเติม s นั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า she write a poem นะคะ ไปดูแบบฝึกหัดกันต่อเลยค่ะเด็กๆ ในข้อที่ 11 นะคะคำกริยาที่เขาให้มาก็คือคำว่า swim นะคะ The boys very well นะคะ ประธานของประโยคก็คือคำว่า the boys นะคะ แต่ว่านักเรียนสังเกตนะคะคำว่า boys มันเติม s นะคะ แสดงว่ามีเด็กผู้ชายหลายคนนะคะคำกริยาที่เอามาเติม ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ ก็คงรูปเดิมเอาไว้ค่ะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า the boys swim very well นะคะ ต่อไปข้อ 12 ค่ะ คำกริยาที่เขาให้มาคือคำว่า teach ที่แปลว่าสอนนะคะ เราก็ไปดูประธานของประโยคค่ะเด็กๆนะ ประธานของประโยคก็คือ my teacher นะคะ แต่ว่า teacher ไม่ได้เติม s แสดงว่าคุณครูของฉันแค่คนเดียวนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์คำว่า teach นะคะ ลงท้ายด้วย ch นะคะ นักเรียนเราก็เติม es เข้าไปนะคะ ก็จะได้ว่า my teacher teaches English นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 13 นะคะคำกริยาที่เขาให้มาก็คือคำว่า study นะคะ Bam ประธานของประโยคคือ Bam นะคะ เป็นเอกพจน์นะคะ มีแบมแค่คนเดียวค่ะ ดังนั้นคำกริยาที่เขาให้มานักเรียนก็เปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะคะ แล้วค่อยเติม es นะคะแม้ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i ก่อนแล้วค่อยเติม es นะคะเด็กๆ ต่อไปข้อ 14 ค่ะ คำกริยาที่เขาให้มาก็คือคำว่า drink ที่แปลว่าดื่มนะคะ ประธานของประโยคเป็น you นะคะ I you we they หรือประธานเป็นพหูพจน์นะคะ เราจะคงรูปเดิมของคำกริยาไว้นะคะ ดังนั้นข้อที่ 14 ก็จะเป็น drink ตัวเดิมค่ะ ก็จะได้ว่า you drink milk every day นะคะ ต่อไปค่ะข้อ 15 นะคะ number 15 นะคะคำกริยาที่เขาให้มาก็คือคำว่า go นั่นเองนะคะ ประธานของประโยคก็คือคำว่ามาลีนะคะ มาลีเป็นชื่อคนนะคะ ไม่ได้มีมาลีกับใครนะคะ มีแค่มาลีคนเดียวค่ะเด็กๆ ประธานเป็นเอกพจน์คำกริยาที่มันลงท้ายด้วย o นะคะ เราก็เติม es เข้าไปนะคะ ก็จะได้ว่า Mali goes to the beach every week นั่นเองนะคะนะในวันนี้นะคะนักเรียนสรุปให้นักเรียนฟังนิดนึงนะคะ แบบฝึกที่นักเรียนทำนะคะ เป็นรูปโครงสร้างของ Present Simple Tense ในรูปประโยคบอกเล่านะคะ ในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ he she it คำกริยาจะต้องเติม s es หรือว่าเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ แต่ในกรณีที่ประธานเป็นพหูพจน์นะคะ I you we they นะคะ เราจะคงรูปกริยาไว้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรใด ๆ ลงไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ